สวัสดีครับ ผมเบนซ์นะครับ วันนี้จะพามาชมมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจากค่าย BMW คันนี้คือ CE 04 ที่ทาง BMW ออกแบบตอบโจทย์การใช้งานไลฟ์สไตล์ในเมืองมาก ๆ เลย และยังมีฟีเจอร์มีฟังก์ชันเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึง เพราะ BMW ใส่ใจในรายละเอียดมาก ๆ มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ เริ่มแรกเลย คันนี้คือจักรยานยนต์ไฟฟ้าไม่มีเครื่องยนต์ละ มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง 31 กิโลวัตต์นะครับ
สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
และที่ว้าวที่สุด ความเร็ว 0 ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง 2.6 วินาทีเท่านั้น และตัวรถยังมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ถึง 4 โหมดนะครับ Eco Road Rain และ Dynamic เราสามารถปรับเปลี่ยนโหมดง่ายๆ ที่ปุ่มโหมดประกับแฮนด์ฝั่งขวา แถมด้วยตัวรถเนี่ยยังมาพร้อมกับระบบเบรก ABS Pro เสริมสร้างความมั่นใจในการขับขี่ยิ่งขึ้น
และตัวรถยังมาพร้อมกับจอแสดงผล TFT ขนาดใหญ่
บอกรายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถผ่านหน้าจอ และตัวรถเนี่ยยังรองรับระบบการเชื่อมต่อมือถือบลูทูธเข้ากับหมวกกันน็อกนะครับ เพื่อใช้งานระบบนำทางการโทรเข้าโทรออก หรือฟังเพลงนะครับ และเรายังสามารถควบคุมระบบต่างๆ ผ่านจอยสติ๊กที่ประกับแฮนด์ฝั่งซ้ายได้เลย และตัวรถนะครับยังให้กุญแจมาแบบ keyless นะครับ เพียงเราพกติดตัวไว้ในกระเป๋านะครับ เดินมาคร่อมรถ กดปุ่ม start เราก็พร้อมออกเดินทางไปได้เลย บอกเลยนะครับว่า feeling การขับขี่คุณจะต้องสนุกทุกครั้งที่ได้ขี่คันนี้แน่นอน รถ control ง่ายคล่องตัวไม่ว่าจะทางตรงหรือทางโค้งนะครับ คุณจะรู้สึกถึงความมั่นใจ อัตราเร่งนี่ดีมาก อยากขับขี่แบบตึงๆ ก็เลือกโหมด Dynamic อยากขับขี่แบบชิลๆ save แบตเตอรี่ก็เลือกโหมด Eco นะครับ เบรกและช่วงล่างของตัวรถ support การใช้งานในเมืองได้อย่างดีเลย และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ความจุ 8.5 กิโลวัตต์อาวสามารถขับขี่ระยะทางสูงสุดได้ถึง 130 กิโลเมตร ด้วยระยะทางแบบนี้ผมบอกเลยได้ว่าเพียงพอต่อการใช้งานชีวิตประจำวันในเมืองได้อย่างหายห่วงเลย และมอเตอร์ไซค์คันนี้ยังมาพร้อมกับการชาร์จ 2 แบบด้วยพอร์ต Type 2 นะครับ แบบปลั๊กไฟบ้านทั่วไป ถ้าแบตเหลือ 0% ชาร์จจนเต็ม 100%ใช้เวลา 4 ชั่วโมง 20 นาที แต่ถ้าชาร์จแบบ fast charge จาก 0%ถึง 100%ใช้เวลาเพียง 1 ชั่วโมง 40 นาทีเท่านั้น แล้วมาดูที่น้ำหนักของตัวรถนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 131 กิโลกรัม และความสูงจากเบาะถึงพื้นนะครับอยู่ที่ 780 มิลลิเมตรใครกังวลเรื่องถอยรถแล้วจะหนักเข็นแล้วมันจะหนักบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลนะครับคันนี้มีเกียร์ถอยให้ด้วย เพียงแค่กดปุ่ม R ค้างที่ประกับแฮนด์ฝั่งซ้ายค้างไว้แล้วบิดคันเร่งช่วยเล็กน้อย ตัวรถจะถอยหลังได้อย่างนุ่มนวลและรถคันนี้ยังมาพร้อมกับช่องเก็บของใต้เบาะพร้อมไฟส่องสว่าง สามารถเก็บหมวกกันน็อกได้ 1 ใบ และยังมีช่องเก็บโทรศัพท์มือถือนะครับที่บริเวณเก๊ะฝั่งซ้าย และมีอีกหนึ่งรายละเอียดนะครับที่ทาง BMW ใส่ใจมากๆเลยคือเขามีการเพิ่มพัดลมเพื่อเป่าคลายความร้อนให้กับโทรศัพท์มือถือ และช่องด้านขวาปุ่ม Start นะครับ เปิดออกมาจะเจอพอร์ต Type 2 ที่เอาไว้สำหรับชาร์จไฟนะครับ บอกได้เลยนะครับว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันนี้เจ้า BMW CE 04 ผมอยากให้คุณได้ลองจริงๆ คุณเคยคาดหวังว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจะเป็นยังไง ถ้าได้สัมผัสอัตราเร่งสมรรถนะของ BMW CE 04 คุณจะต้องประทับใจอย่างแน่นอน กับราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ 859,000 บาท ท่านใดที่สนใจสามารถเข้าไปติดต่อโชว์รูม BMW Motorrad ใกล้บ้านทั่วประเทศได้เลย วันนี้ผมเบนซ์นะครับ ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ